6 7 8 8แล้วนะ อีกต้นหนึ่ง 8 9 10 1กับ0 10 1 0ใช่ไหม ลองดูแล้วกันเนาะ ต้นนี้มี2ต้นนี้มี1 2 3 4 5 6ต้นนี้มี6ต้นนี้มี1ต้นนี้มี1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปหาโชคกัน